สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ คลิปนี้จะมา รีวิวให้ดูนะครับ ก็คืออันนี้ที่ท่านเห็นเนี่ยเป็น ชุดคิดประกอบนะครับของวิทยุ Am แบบง่ายที่สุดเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็คือเป็นระบบทรานซิสเตอร์นะครับ ตัวนี้ เนี่ยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมก็จะแกะแล้วก็ทดสอบทดลองให้ดูนะครับ ตัวนี้เป็นชุดสำเร็จเลยนะครับ อุปกรณ์ก็มีเท่านี้เราไม่ต้องมา ลองปริ้นอะไรใหม่นะครับ เป็นของ Future Kit นะครับ ซึ่ง Future Kit เนี่ยเขาก็จะมีชุดประกอบ หลายหลายแบบนะครับ ก็คืออาจจะเป็น วิทยุ เอฟ เอ็ม อะไรก็มีนะครับ ตัวนี้ ใครสนใจก็ลองหาดูนะครับ ตัวนี้เป็น Am นะครับ แต่ว่าเป็น tuner นะครับ ก็คือ อไม่มีภาคขยายในตัวนะครับ เขาตัดภาคขยายออกไปนะครับ อุปกรณ์ง่ายมีไม่กี่ตัวนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูก่อน ว่ามันใช้งานได้ดีหรือเปล่านะครับ ก็ ถ้ามันใช้งานได้ดีอะไรประมาณนี้ผมก็จะแนะนำให้เอาไปใช้ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ Am มันก็ฟังอยู่นะครับ ตัวนี้เป็นของไทยแท้นะครับ Made in Thailand เลยนะครับ ไม่ใช่ของจีนนะครับ อ่าอันนี้นะครับ Future Kit เนี่ยเป็นบริษัทของคนไทยนะครับ ตัวนี้นะครับผลิตในประเทศไทยนะครับ ก็ช่วยกันอุดหนุนนะครับ ดีกว่าอุดหนุนของจีนนะครับ ช่วยกันอุดหนุนของไทยดีกว่านะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันเพราะว่าตอนนี้ Am อ่าคนก็ยังฟังอยู่นะครับ ก็เห็นซื้อวิทยุธานินจีนมาฟังกันเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ผมเห็นทิ้งตามตลาดนัดเป็นกองพะเนินเลยนะครับ เป็นมือสองนะครับ ก็แสดงว่าคนไทยยังฟัง Am อยู่เยอะอยู่นะครับ ผมก็จะพยายาม ค้นหานะครับวิทยุ Am อันไหนที่ ราคาไม่แพงนะครับ แล้วก็ มันใช้งานได้อะไรประมาณนี้นะครับ มาแนะนำกัน เพื่อที่คนจะได้ฟัง Am ก็ได้เอาไปใช้กันนะครับ สำหรับ ต่างจังหวัดที่ฟัง Am ก็จริงๆเขาฟังกันไม่กี่สถานีนะครับ ฟังกัน แค่ หนึ่งสถานีสองสถานีนะครับ ต่างจังหวัดนะครับ ซึ่งถ้า รุ่นพวกนี้มันก็พอเพียงแล้วครับที่ที่จะรับฟังได้นะครับ เดี๋ยวก็จะทดสอบให้ดูกันนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องลง ไม่ต้องลงวงจรไม่ต้องลงตัวอุปกรณ์ใหม่ เพราะว่า ทำสำเร็จมาแล้ว มันมีสองแบบนะครับ มีแบบที่ว่าใครอยากมาเรียนรู้อิเล็กทรอนิกส์นะครับ ก็ซื้อแบบที่เอามา ประกอบประกอบเองกับประกอบสำเร็จนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น Am แนะนำว่า ให้เขาประกอบสำเร็จจะดีกว่าครับ เพราะว่ามันจะได้คุณภาพที่ที่ดีกว่าหน่อยหนึ่ง อันนี้ที่เห็นนี่มันจะมีหูฟังด้วย เพราะว่า ตัวนี้มันไม่มีขยาย แต่ว่ามันสามารถฟังหูฟังในตัวได้ แต่ว่ามันคงไม่สะดวกในการที่ ท่านจะเอาไปใช้งาน เพราะว่ามันจะต้องต่อภาคขยายอีกทีหนึ่ง ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมแกะออกมาให้ดูแล้วนะครับสำหรับด้านในนะครับ ก็มองกันชัดๆนะครับ อุปกรณ์ก็มีอยู่ แค่นี้เองนะครับ เนี่ยนะครับ ให้ดูกันเลย นะครับ อันนี้คือเป็นพื้นฐานของ วงจร Am นะครับ Am อันนี้เขาประกอบมาให้สำเร็จแล้วนะครับ จะเห็นว่ามีการต่อหูฟังด้วย เพราะว่าเสียงที่ออกมาเนี่ย เสียงมันเบานะครับถ้าอยากฟังเสียงดังก็อย่างที่ผมบอกนะครับ ต้องต่อภาคขยายไปอีกทีนะครับ จริงๆตัวนี้มันไม่ใช่ tuner หรือว่าเป็นเป็นวิทยุใบ้ซะทีเดียวนะครับ มันมันก็มีขยายออกมานิดหน่อยนะครับสำหรับ ฟังได้ แต่ว่าถ้าให้เสียงดังแบบฟังแบบ ในบ้านอะไรเงี้ยนะครับ ต้องต่อภาคขยายอีกทีหนึ่งนะครับ ใช้ไฟเลี้ยง สามโวลต์ ดี ซี นะครับ ตามคู่มือที่เขาบอกนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวมาลองอฟังกันดูครับ มีคู่มือมาให้ด้วยนะครับ เกือบลืมอันนี้นะครับ มีบอกละเอียดเลยนะครับ การทำงานทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษด้วยนะครับ อ๋อสุดยอดมากนะครับ ครับท่านผู้ชมครับ ก็เดี๋ยวมารับฟังกันนะครับ ก็อันนี้ มันเป็น Am แบบง่ายๆนะ ก็คืออุปกรณ์น้อยชิ้น การรับฟังก็มันจะรับได้เฉพาะสถานีที่ใกล้ๆนะครับ อันนี้ก็คือสมมติว่าอยู่ในตัวจังหวัดนะครับ ก็อาจจะรับได้สถานีที่มันอยู่ในตัวตัวเมืองตัวจังหวัดนะครับ ที่ห่าง ระยะห่างกันไม่กี่กิโลประมาณนี้นะครับ เพราะว่า อันนี้ก็คือ อ่ามันจะสู้เครื่องใหญ่ๆ หรือว่าเครื่องมาตรฐานไม่ได้นะครับ อันนี้ก็ทำให้ดูกันว่า วิทยุ Am อย่างง่ายนะครับ ราคาถูกๆนะครับ ก็ร้อยกว่าบาทอะไรเงี้ยนะครับ มันก็ สามารถที่จะ รับฟังได้อยู่นะครับ ก็ สถานี หนึ่งสถานีสองสถานีหรือ ที่มันอยู่ในตัวจังหวัดประมาณนี้แค่แค่นี้นะครับ แล้วก็มันใช้ถ่านแบตเตอรี่ได้นะครับสาม สามโวลต์นะครับ ก็คือสองก้อน อันนี้ผมก็ลองต่อให้ดูแบบนี้นะครับ เดี๋ยวมาลองฟังดูกันนะครับ
มาถึงความตาย ก็เริ่มเห็น นะ มันจะให้ดูเป็นอสุภะเนี่ยเป็นบัญญัติอย่างนี้และหักห้าม ในความหงุดหงิด ความหงุดหงิดบางทีเราทำอะไรบางทีไม่พอใจมันก็หงุดหงิด ได้ไม่ตามใจเรา ก็หงุดหงิดมีอารมณ์มากระทบอะไรมันก็หงุดหงิด แต่มันมีก็พยายาม พยายามหัด อย่างแต่มาแต่ก่อนเนี่ยที่ยังไม่ได้บวชเนี่ยใครแตะไม่ได้เลยแต่เดียว นะมันต้องยอมรับความจริงว่าเราได้เข้าใจผลนี้ตมาจึงต้อง ออกเดินธุดงค์บ่อยๆเราก็ได้ปลีกวิเวกหาทางดังที่พระพุทธเจ้าบอกว่าอนาคามีก็คือผู้ที่ไม่มีเรือนออกจากเรือนไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือนแล้ว ก็เรียกว่าใช้ชีวิต เดียว ใช้ชีวิตเดียวไม่ยุ่งเกี่ยวกับทางไม่ยุ่งเกี่ยวกับเพศตรงกันข้าม อันนี้คือการเรื่องไม่ยุ่งเกี่ยวกับเพศตรงข้ามคือไม่แต่งงานให้เป็นมีลูกมีหลานมีอะไรนั้นเป็นวิบากกรรมกันต่อไปด้วย ด้วยอะไรก็ด้วยการอวิชชานี่ นะ อันนี้ก็เป็นเพียงแต่ให้ญาติโยมท่านทั้งหลายได้ได้เข้าใจคำว่าอนาคามีเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งแม้จะพูดไปเมื่อวานอาจจะไม่เข้ารายละเอียดลึกก็ตามที่เวลาที่มีน้อย อันนี้ก็เป็นการเสริมเพิ่มเติม
ครับท่านผู้ชมครับ อันนี้ก็ต่อให้ดูนะครับวิทยุ Am อย่างง่ายนะครับ ใช้อุปกรณ์ไม่กี่ชิ้นนะครับ มันก็สามารถรับฟังได้นะครับ สถานีอยู่ใกล้ๆนะครับ ตามที่แจ้งรายละเอียดไว้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอจบการรีวิว แผง Am แบบง่ายๆ ราคาถูกๆนะครับ แล้วก็อุปกรณ์น้อยชิ้นนะครับ ไว้ฟังสถานีใกล้ๆนะครับ ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ หากชอบคลิปนี้นะครับ หรือว่า สนใจคลิป สนใจอุปกรณ์พวกนี้นะครับ ก็แจ้งมาได้ผมก็จะบอกที่จำหน่ายให้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ Subscribe นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ